สิ่งที่ตัดสรุ้แต่ไม่นำมาสอนสิ่งที่ตัดสรุ้แต่ไม่ทรงนำมาสอนมีมากกว่าที่ทรงนำมาสอนมากนักพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงกรรใบาม้สีสปาที่ล่วงอยู่ตามพื้นดินขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วตัดกับภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายเข้าใจว่าอย่างไรใบไม้สีสปาที่เรากำขึ้นน้อยหนึ่งนี้มากหรือว่าใบไม้สีสปาที่ยังอยู่บนต้นเหล่านั้นมีมากข้าแต่พระองค์ผู้เจริญใบไม้ที่พระผู้มีพระภาคทรงกำขึ้นหน่อยหนึ่งนั้นเป็นของน้อย ส่วนใบไม้ที่ยังอยู่บนต้นสีสปาเหล่านั้นย่อมมีมากภิกษุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้นธรรมะส่วนที่เรารู้ยิ่งด้วยปัญญาอันยิ่งแล้วไม่กล่าวสอนนั้นมีมากกว่าส่วนที่นำมาสอนพิกษุทั้งหลายเหตุไรเล่าเราจึงไม่สอน ธรรมะส่วนนั้นๆภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุว่าธรรมะส่วนนั้นๆไม่ประกอบอยู่ด้วยประโยชน์ไม่เป็นเงื่อนต้นแห่งพรมจัน,นย์ไม่เป็นไปเพื่อความนายไม่เป็นไปเพื่อความคลายกำนัดไม่เป็นไปเพื่อความดับไม่เป็นไปเพื่อความสงบไม่เป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งไม่เป็นไป เพื่อความรู้พร้อมไม่เป็นไปเพื่อนิพพานฉะนั้นเราจึงไม่กล่าวสอนภิกษุทั้งหลายธรรมะอะไรเล่าเป็นธรรมะที่เรากล่าวสอนภิกษุทั้งหลายธรรมะที่เรากล่าวสอนคือข้อที่ว่าความทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้เหตุเป็นที่เกิดของความทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ความดับสนิทของความทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ข้อปฏิบัติเพื่อถึงความดับสนิทของความทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้นภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุไรเล่าธรรมะส่วนนี้เราจึงนำมากล่าวสอนภิกษุทั้งหลายเพราะว่าธรรมะส่วนนี้ประกอบอยู่ด้วยประโยชน์เป็นเงื่อนต้นแห่งพรมจรย์ เป็นไปเพื่อความนายเป็นไปเพื่อความคลายกำหนัดเป็นไปเพื่อความดับเป็นไปเพื่อความสงบเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเป็นไปเพื่อความรู้พร้อมเป็นไปเพื่อนิพพานเพราะเหตุน <Good. S 2> ั <Geor Python> ้นแลเราจึงน <ap piano> ํามากล่าวสอน